ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງຍ້າຍທີ່ແບ່ງພູດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຄົວແລ້ວເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັดนี้ มีแต่สิย้ายພູດบัดนี้พี่น้อง คนกะเถียงกันเรื่องแบ่งພູດຊີ້ນຊີ້ນงัวอยู่พี่น้อง ไลฟ์สด เออ
เจ้าเฮ็ดแน่นอนอะนะ ก็ได้มาจากขอยายเลือกก่อนกับปาก
เออ <laughs> บ้านอื่นก็มีคือกันอยู่บ่พี่น้อง ผิดกันเรื่องแบ่งຊີ້ນงัวนี่นะพี่น้อง
บ่ได้ผิดกัน
ตอนนี้กำลังเฮ็ดພູດຊີ້ນงัวอยู่พี่น้อง
เถียงอยู่ในชั้นใน
ฮะ
รำคาญเถียงอยู่ในชั้นในเขา เออ งัวบ่ได้จับ
รำคาญเถียงอยากอยากได้ชั้นในเขา
งัวบ่ได้จับของเขาไง
งัวก็บ่จับนำเขาคือว่าเนี่ยนะ
ให้เลยอ่ะ
ให้เลย อืม อืม แต่คาวตะกี้เนาะพี่น้องได้เป็นกะต่าพู้นแหละเว้านำซี้นงัวแต่คาวตะกี้ เดี๋ยวนี้มันสองคนต่อພູດหนึ่งพี่น้องมัน สิได้พอหีบบ่ดูพี่น้อง ซี้นงัวมันไปแบ่งกันสองคนต่อພູດหนึ่ง
ยังบ่ได้สิบ่ได้ว่าผู้ละโลคือเพิ่นว่า
เออ
ว่าอยู่ดอก
งัวขาใหม่ๆสดๆพี่น้อง งัวหนุ่มพี่น้อง
ตั้งให้เนื้อนี่ให้อันเลือดนี่ข้าว
มันมันข้าวแต่ถุงทางหลัง
ข้าวเลือด
ว่ามันข้าวแต่ถุงทางหลัง
นี่พี่น้องผู้นั่งถ่าเอาซี้นงัวก็นั่งถ่าพี่น้อง แล้วเบิดแล้ว
ยังมัน
โอ้ นี่ติ
แถวไหนแถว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 
เพื่อสิแล้วพี่น้อง แบ่งພູດຊີ້ນเพื่อสิแล้วก็เฮิงเติบพี่น้อง
สี่สิบພູດ บอกว่าสี่สิบພູດ
สี่สิบພູດพี่น้อง
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดພູດพี่น้อง คนกับแปดสิบสองคนพี่น้อง
สองคนต่อພູດ
สองคนต่อພູດพี่น้อง อืม มันก็น้อยเด้อสองคนต่อພູດ ปกติสิได้ผู้ละພູດ มาเด้อบ่าวตีข่อยมาปั่นข้างหน้ากินซี้นงัวอยู่หน้าพ่อใหญ่สิงห์บ่าวตี ขอมาปั่นข้างหน้ากินซี้นงัวอยู่หน้าพ่อใหญ่สิงห์บ่าวตี
มีดวงมีเพื่อนมีดวง
หน้ามีดวง
หน้ามีดวง
ว่าหน้ามีติงคือว่าจังซั่น
หน้าประเทศแนวนี้
มีติง
หน้าประเทศ
หน้ามีมีดวง
หน้าประเทศ
หน้าประเทศบ่าวตี <laughs> มามาบ่าวตี รอถาเอาซี้นงัวอยู่เดี๋ยวนี้ ปั่นคันหน้าแล้วเบิดแล้ว
บอกเขาว่าบ่ได้กินไปเอา
มาปั่นคันหน้าให้ประเทศมื้อนี้แม่แม่ใหญ่ดวง หน้าแม่ใหญ่ดวงมื้อนี้
ไปน้ำไปไม่ได้
โอ้ยโอ้ยบ่ได้บ่ไปบ่กินเจ้าบ่ได้บ่ไปดอก
เรื่องง่ายแล้วมันสิเนี่ย
แล้วแต่ไดเฮาให้หมู่แล้ว
เจ้าน่าใส่เข้าไว้
เขาใส่ลูกโตตัวไปกินเปล่าที่ผู้ใหญ่เขาว่า
อ้าวตอนนี้กำลัง
เจ้าว่าเจ้าใส่เนี่ย
กำลังซอยซี้นพี่น้อง กำลังซอยซี้นปาดซี้นสิเฮ็ดพูดแบ่งพูดพี่น้อง
ไปพี่น้ำไปน้ำน้ำคนมาใส่เสื้อเพียเนี่ย นี่บ่
น้ำรถกู้นะไปนะ
สี่สิบเอ็ดพูดพี่น้อง บัดคนน่ะแปดสิบสองคนพี่น้อง นี่ตัวนี้ผ้าขี้ริ้วนี่พี่น้อง ที่ว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องผ้าขี้ริ้วนี่ ต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกขูดให้มันขาวพี่น้องผ้าขี้ริ้ว เขาจะเอาผ้าขี้ริ้วนี่แหละพี่น้องไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ตัวนี้เขาเอิ้นผ้าขี้ริ้วมันตัวนี้
ขี่จังได๋ขี่รถหมู่ไปจอดใต้หมู่เด้
สอนใต้ซื้อบ่ได้ครับเอง
ครับบ่ได้ครับกูก็ว่าขี่รถหมู่บ่ได้กิน
น้ำมา
โอ้ยไอ้กวน <laughs> ไลฟ์สดอยู่
ก่อนเอาหน้าคนก่อน
คนย่างน้ำไปคนเยือนก็ได้บ่ได้
บ่บ่คนนี้มันคักน้อยนึง มันจะหมดแขน
แดงกระซัง
ใช้ลูกพี่เอายามาให้กดสูบนะลูกพี่
คนเดือดก็ได้
ไปเบิร์ดแล้ว จะจะสูบได้ใช้จ้ะ โอ้ ขอบใจ อ่ะ มาเด้อเว้ยเจิดกินซี้นงัวเด้อเว้ยเจิด
ขี้เพี้ยรถ
เดี๋ยวมีเขาว่าเอาเอาสีดเอาเลยเอาเหือดมันคงมันเด้อ
มาเด้อเจิด กินซี้นงัวเจิด ปั่นข้างหน้ากินซี้นงัวมื้อนี้ มาเด้อ เอฟ ซี ผู้แสกผู้สาวมากินซี้นงัวเด้อ
เออจะเอาเรื่องต้องการเพิ่นเด้อลูกหลานเด้อ หัวปลายังหลักไปหลังวันเขาบอก เอาแล้ว เดี๋ยวแต่แล้วเว้ย คนนั้นกูเอาลูกขโมยมัน เอาแม่ขโมยมันเอาลูกไปกูหานเอาลูก เอาลูกไปกูเอาลูกขโมยมันลูกเออ ไปผมแปลกเฮ็ดแปลกเฮ็ด นะป้ารู้ยังกู
มาพี่มาพี่หัวมันน่ะมาพี่
นี่ป้าพูด เฮ็ดเอาลูกขโมยมันเอาเรียนลูกขโมยเอาลูก
เฮ้ยมาพวกมามาเว้ย
เออ
มาเว้ย
เอาขโมยมาเด้อลูกหลานเอ้ยกูหัน
ลิ้นมันก็ขอเด้อลิ้นมันนี่
เดี๋ยวจะให้พอไปปั้นกันกับผมกันดอกเออ เออ เอาลูก เอาลูกขโมยมาลูกหลานเอ้ย พวกประทีป เรือบ่พิษ ให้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 เรือไปหลุดนะ อ่ะหลวงพ่อบ่ได้ได้มันสิชีวิตตรงไหน
ตอนนี้ก็พิดกันอยู่พี่น้องเอ้ยแบ่งผู้ถิ่นงัวเดี๋ยวนี้
พีทบ่ได้พีท บ่ได้พีท
เออ
นั่งซุ่ม สามัคคีกันอยู่ว่าผิดกัน พอแล้วฉันผิดกัน
มันเว้าจังไดของมันวะ
มันบ่ได้ผิดกันว่าไหม
สูบยาได้ไหมอ่อนก็
ไอ้อยากได้
ให้ใกล้สูบยาฮะ
ให้ผิดกัน
เอาเด้อ ใน นาคือจัดผ้าหน่อยนอกเลย
อ่ะ ผู้นางถาเอาถิ่นงัวก็นั่งพี่น้องมานี่
ก็ละจบเสร็จ ถามที่ไหนน่ะ ไม่ได้เจะคล้าของหน้ามีเรื่องที่มาส่งเสียงเรื่องว่าที่
เออ
ไปยุ่งเสียงนี่
ผู้เจ้าของหน้ายังอยู่กรุงเทพพี่น้องจะ มือได้เด้เนาะผู้เจ้าของหน้าที่มาถึงกรุงเทพเนาะ
มื้ออื่นขึ้นรถ
มืออื่นขึ้นรถ
เออ
วันจันทร์ฮอด
เออ
เออ
เออขึ้นรถมื้ออื่น
ทางกรุงเทพกับเบิงเด้อมื้อนี้ปั่นข้างหน้ากินสินงัวพี่น้อง
กูบังในกูเล่นขี่อยู่นี่
อืม ตอนนี้ก็เล่นฉีงัวอยู่ตอนนี้พี่น้อง
แม่เล่นขี่ก่อน
เออแววเล่นขี่พี่น้องตอนนี้ เออแววคนผู้งามเล่นขี่งัว
โอ้ยกูมีเงินให้เว้ยเอาจาก คิดไม่จากบาทกูมีว่ะ
โอ้ยบ่มีกับบ่ว่าอิหยัง
โอ้ยมือเหนียวขนาดเลย
ยังทางยังที่งานงาน พักน้อยได้จะพักไงนะพักน้อยได้เป็นไรเลย
โอ้ยพี่น้องไอ้แถวพี่น้อง
คู่แล้วนี่คู่แล้วนี่
หน้าแลหน้าดำพี่น้องเอ้ย
นั่นเลยนะน้ำเลยเว้ยเฮาคน
คนทุกข์อยากหลายพี่น้อง
ได้เฮาเขาคนดูได้เฮามันคนขี้ขานไหน
คนดูพี่น้อง ดูป้านนี่ก็ยังบ่รู้อายุพี่น้อง
ใส่บ่
ใส่แล้ว
ซื้อก่อน
พูน ผู้นั่งถาเอาสินงัวพี่น้องนั่งถาเป็นแถวพี่น้อง
จะไล่อยู่บ่
ไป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 
โอ้ยเอามาให้เขากล่องยังเด็ดตัวนี้ใส่งัว
ก็บ่ใส่บ่
อ้าวตัวนี้เป็นยังไงผู้เฒ่าแก่เนาะ
เอาอยู่ใช้เอาอยู่ใกล้ๆนี่เป็นยัง
เอาเอาหาก่อนเอาเรื่องประดวงอย่าง ประคันอย่างเดียว
บ่เพื่อเมียเสิร์ชโลด
บ่มันเราหนี
เจ้าเปิดอยู่
บ่เปิดเราเราหนีเราหนีแล้ว เราไปบอกมันเบิด เราก็ได้บ้างแถวเราก็ได้ เรื่องในเสือก็ได้มันมีอย่างมันมีเรื่องความเรื่อง
มีเบียง
ก็มูใกล้ๆนี่เป็นยัง
เอาที่หลายคนไปเลยแม่
เออเขาจะไปเองนะ
โลนึงก็ไปไม่เนี่ย
เราพูดจริงนะ
ปักหน่อยน้ำเนื้อปักหน่อยด้วย
มาเด้อไอ้ยัดมาเด้อ
ร้อยแล้ว
ไอ้ยัด ปั้นจีนงัวมื้อนี้ปั้นข้างหน้ากินจีนงัวมื้อนี้ไอ้ยัด
มาเอาคุณก็ไอ้น้ำไอ้น้ำจะหายยัด
โลนึง
มีโลหนึ่งนะน้องลุงเราหูเรา
เอาฝากโลนึง
เออ
เอาจากโลเอาจากโล โอ้ยเฮาเอาตับดาบโลนึง
ปัดดาเลยโลดแล้ว
ได้ รับเลย ไปโลดเอาโลด
โอ้
นั่นนั่นนั่นบ่ล่ะสิแก่ทุกบาทหรอกล้าน
นางขวาจีนงัวผู้เหงื่อเต็มหน้าเต็มตาเบิดทุกคนได้พี่น้องมันแดดมื้อนี้พี่น้อง
รอละเอียดมันจะจะพาหัวมัน
หน้าแลแก้มกำเสาเบิดทุกคนพี่น้องทุกเวียกหลาย ผู้ไล่โชดกะที่ใต้คือกันแต่พี่น้องมัน มันแดดหลายพี่น้อง อืม
โอ้ปั่นขี่พัดแล้วอยู่ว่าหา
อ้าวพี่น้องมื้อแรง มื้อแรงพี่น้องสิพัดเพชรสินงัวกินแซ่บๆพี่น้อง พัดเพชรสินงัวกินแซ่บ
เบิ่งเด้อผู้ตามเด้อผู้มัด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 ได้นับน้ำเด้อ ถ้ามันหลายจะยอดเอามันนั่น
ๆบ่มีเวียกพี่น้องก็เลยปั่นข้างหน้ากินสินงัวเล่นมื้อนี้พี่น้องอึดแนวกินหลายพี่น้อง
รอปันกินเลย
เอาโลดเนี่ย แก่แก่เขาไปเลย ตรงนี้มันมีเขา
โอ้ยเจ็บแอวดิ มาแล้วบาดนี้มาจ่องกล้องใส่กู้ละบาด
โอ้ โอ้ยเออแววพี่น้อง
เอาถ้วยตักตักกันทำเก่า
เออแววหน้าซ้อหน้าไซพี่น้อง <laughs>
ถ้วยกันถ้วยน่ะทำได้ เออ ทำนั่นทำถ้วยได้ถ้วย
ไอ้พ่มเอ้ย บอกกินหอดเมียเก่าจะบอกไอ้พ่ม
นั่นเลย
เออแววเมียเก่าเจ้าไอ้พ่ม
ได้เห็นไอ้พวกบ่เดียวนี่
บ่
หาได้บ่เห็น แล้วเห็นเดียวนี่ พ่อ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 พี่ด้วย พอแล้ว พี่บ่
เออ
พ่อพ่อพ่อ
อืม
ปิด
อ้าวสิปิดไหลก่อนพี่น้องมันเมื่อยแล้วเดะ
เออมันเบิดแบดแล้วปิดไว้พ่อ
เบิดแบตแล้วพี่น้อง
เออ ปิดไว้ปิดไว้
อ้าว
จะหน่อยมือกล้องแล้วสิปากแตกบาด
โอ้อย่าวุ่นวายเด้อมัน อย่ามื้อนี้เมื่อยเนาะพี่น้องมื้อนี้ เริ่มบ่มีอารมณ์ได้พี่น้อง โอ้ย
โอ้ยขี้เฮียใส่มือ